ผมดูแม่อยู่ งั้น maloch แม่ก็ดูลูกอยู่ค่ะ ไหน maloch อยู่ไหนลูก เนาะดูแม่อยู่หรอ ดูแม่อยู่หรอ maloch ดูแม่อยู่หรอ maloch แม่ดูอยู่ maloch แม่ดูอยู่ ดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ ดูอยู่ลูก ดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่ลูกดูอยู่ ครับ ไปค่ะ มาลูก maloch แม่ดูอยู่ลูก maloch แม่ดูอยู่ แม่ดูอยู่แม่ ไปไหนแม่ maloch ลูก maloch นะ maloch แม่ดูอยู่ลูก maloch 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 แม่ดูอยู่ แม่ดูอยู่ลูกแม่ดูอยู่ maloch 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 maloch แม่ดูอยู่ แม่ดูอยู่ แล้วแม่ดูอยู่ นี่ไง ค่อยเล่นลูกค่อยๆเล่น maloch อยู่ไหนลูก maloch แม่ดูอยู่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  maloch แม่ดูแม่ดูอยู่ลูกแม่ดูอยู่ maloch แม่ดูอยู่ลูก maloch แม่ดูอยู่นะ maloch มาลูก maloch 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 แม่ดูอยู่ maloch แม่ดูอยู่แม่ดูอยู่ maloch แม่ดูอยู่ maloch maloch อยู่ไหนลูก maloch maloch แม่ดูอยู่ค่ะลูก maloch มาไหนลูกแม่ดูอยู่ ไหน ดูอยู่ดูแม่อยู่ไม่ใช่เหรอลูกดูแม่อยู่ไม่ใช่เหรอ ผมดูอยู่ maloch แม่ดูอยู่ลูกมาเร็วมาเร็วมาเร็ว maloch มาหน่อยเร็ว อ่ะลูกลูก นะลูก ขู่แม่แล้วลูกก็อย่าหนีสิ โดดมาลูกโดดมา maloch โดดมาโดดมา maloch โดดมาลูก maloch โดดโดดโดดหาแม่หน่อยโดดมาหน่อย maloch โดดมาหน่อยลูก maloch โดดมาหน่อยโดดมาหน่อยโดดมาหน่อยลูกโดดมาหน่อยโดดมาหน่อย maloch โดดหาแม่หน่อย maloch โดดหาแม่หน่อยนี่ก็บอกว่า maloch แล้วมาจาเข้ามาทำไม maloch บอก maloch มาจาบอก maloch มาจาเข้าหาดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่หาหมอไป บอก maloch ได้มาจาลูกดูสิ <laughs>